เด็กครับมาเลยครับพี่น้องมาเลาะเบิง อ่าสวนองุ่นนะครับ พันธุ์พันชายมัดแคท นะครับของป๋าเสนอผม นะครับลำพนินินผม นะครับพุ่นออกย่อยย่ำยางเลยครับ วิทยาพาเลาะนะครับ อ่ามันในผ้าพี่น้องมาเบิง สวนองุ่นครับ โอ้ยเบิงดูพี่น้องพุ่น สะอ่อนครับพี่น้องเอ้ยสุดยอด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 ครับองุ่นเพิ่น นะครับแวะมาครับได้แวะมาพอดีมาพอเพิ่นกำลังออกหมากออกนั่นพอดีครับ องุ่น ดกเป็นดกครับพี่น้องเบิ่งพุ่น นะครับเอ้ยสอนได้สอนสอน จังได้ดิ โอ้ดกคักปีนี้ครับ ใช้แมทแคทนะครับเนี่ยพันเพิ่น เป็นตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง นะครับ ย่อยย่ำยางอยู่ครับหน่วยมัน นะครับเต็มเลยลงเลยครับ เต็มเลยครับพุ่น โอ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ยสะอ่อนมื้อนี้วิทยาพาเลาะครับฝากส่องให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากเชียร์นะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้อง น้องใหม่ครับ อ่าน้องใหม่น้องใหม่ ยังเป็นมือใหม่ครับถ่ายทำกัน อ่าแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้อง นะครับ เพิ่นนะครับเพิ่นปลูกเป็นโรงเรือนเลยครับ อ่ามาเลาะสวนเพิ่นครับ ป่าเลาะครับบนสวนองุ่นครับ อ่า เป็นโรงเพิ่นกันแมงกันหยังอย่างดีครับเป็นโรงเรือนครับ เบิ่งสะอ่อนสะอ่อนบ่พี่น้องเพิ่นนะ พวงกันยาวๆเลยครับ ครับ สุดยอดเลยพี่น้องเพิ่นปลูกเส้น ท่อซีเมนต์ครับ ท่อซีเมนต์เฮ็ดโรงเรือนขึ้นพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เป็นโรงเรือน อ่าเพิ่นเฮ็ดเป็นดาวกระจายครับเพิ่นตัดแต่งยอดเพิ่นให้มันกระจายออก โอ้ปีนี้ดกก็สุปีครับ ปีกายในบ่ปานใดครับปีนี้คักเลยครับ สุดยอดเลย เป็นพวงระยมระยาอะไรพี่น้องโอ้ยพุ่น ผมด้วยออกมากที่สุกเลยเนี่ยออก เริ่มจากแต้มสีที่สุกแล้วครับ โอ้โถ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  สอนพี่น้องสอนสอนสอน นะ สอนสอนอะไร ไม่ธรรมดาเลยครับ อ่านี่อันนี้พันหนึ่งนะครับเนี่ย พันหนึ่ง ครับ เอลี่อโรนา นะครับ เอ้ยนี่ก็บ่ธรรมดาครับนะ แล้วก็อีกสายพันธุ์นี่ครับเพิ่นปลูกใส่ ท่อซีเมนต์จังซี่ครับพี่น้อง นะครับขึ้นไปเพิ่นก็จะตัดแต่งกิ่งครับ ให้แตกยอด นะครับเนี่ย กิ่งก็จะแตกไปเป็นดาวกระจายเพิ่นว่าครับดาวกระจายครับ สุดลูกหูลูกตาครับ งามคักงามแน่ นะครับพวงบักใหญ่เลยครับ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับเนี่ย ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสอนเพิ่น นะครับสอนสอนสอนครับ เห็นบ่ครับ วันนี้มามาเลาะครับพี่น้องมาส้มครับ ดกเป็นดกพี่น้องงาจนกองเครือจนกองครับ พูดนะ ธรรมดาบ่ธรรมดาครับดาวกระจาย เห็นไหมครับ ซูเปอร์สวีทนะครับพันธุ์เป็นตัวนี้ ออกดีครับ สุดยอดเลย ครับโอ้ยสอนสอนสอนครับสอนพี่น้องเอ้ย คักหลายคักหลายเนี่ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดสอนเป็นเฮ็ดใดครับ เฮ็ดเป็นโรงเรือนก็ลงทุนน่าจะน้อยอยู่ครับแต่ก็ได้ผล ปลอดจากแมลงครับ นี่ครับ ตัดแต่งกิ่งดาวกระจายออกไปครับพี่น้องนะ ชายมัดแคทนะครับนี่นี่พันพัน ครับชายมัดแคทครับ สุดออสอนครับพี่น้องเลย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับนะ สุดยอดครับพี่น้องเอาฝากกดไลค์กดตามกดแชร์วิทยาพาเลาะให้ด้วยพี่น้องฝากส่องให้ด้วยครับสักห้องด้วยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับ